สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูฝนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการลบของจำนวนสามจำนวนนะคะ เราจะมาตั้งลบกัน จากสองจำนวนเนี่ยเราจะมาตั้งลบสามจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสิบสาม นะคะ เรื่องการหาผลลบของจำนวนสามจำนวนนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้ก็จะมีทั้งหมดสามหน้า ได้แก่หน้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบสอง นั่นเองค่ะ เปิดไปเลย มาเริ่มกันที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ ให้นักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์มีอยู่ว่า สี่ร้อย ลบ หกสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนนำจำนวนแรกกับจำนวนที่สองมาลบกันก่อนนะคะ ให้นำ สี่ร้อย ตั้ง ลบด้วย หกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนคิดก่อนว่า สี่ร้อย ลบกับ หกสิบห้า ได้เท่าไหร่ นักเรียนกดหยุดก่อนนะคะ กดหยุดคลิปนี้ แล้วเมื่อนักเรียนคิดเสร็จ นักเรียนก็กดเล่นต่อได้เลยค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาตอบไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งคำตอบที่ได้นี้นะคะ นักเรียนยังไม่ต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นหรือว่าสองเส้นนะคะ เพราะว่ายังไม่จบ เราต้องเอาจำนวนที่สามมาลบต่อ จำนวนที่สามของเราได้แก่ หนึ่งร้อยเก้า นั่นเองค่ะ จากด้านบนตรงนี้นะคะ วิธีต่อไปก็คือให้นักเรียนนำ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ มาลบต่อได้เลย ลบต่อจากคำตอบที่เราหาได้เมื่อกี้นะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ เราจะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นในจำนวนที่เราเอามาลบนะคะ ซึ่งได้แก่จำนวนที่สองและจำนวนที่สามนะคะ ในที่นี้ก็คือ หกสิบห้า และ หนึ่งร้อยเก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ สามร้อยสามสิบห้า ลบกับ หนึ่งร้อยเก้า ได้เท่าไหร่คะ คิดก่อนนะคะ กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ นักเรียน คิดเสร็จแล้วก็มาเปิดคลิปต่อนะคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาตอบไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สองร้อยยี่สิบหก ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเขียนตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ พร้อมกับเขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้ว สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สองจุดสิบสาม ต่อได้เลยค่ะ อาจจะดูเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดสามหน้านี้เสร็จนะคะ นักเรียนก็จะได้หยุดอีกแล้วนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์พักผ่อนไปอีกสองวันนะคะ สู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูฝนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ